โรคหลอดเลือดดำขอด หลายคนอาจมองว่าไม่มีความรุนแรง และเป็นเรื่องของความสวยงามเพียงอย่างเดียว ส่งผลให้เกิดการละเลยจนอาการลุกลาม
โรคหลอดเลือดดำขอดหรือว่าหลอดเลือดดำบกพร่องนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของโรคทางกลุ่มหลอดเลือดดำครับซึ่งเป็นหลอดเลือดที่ไหลกลับหัวใจครับเวลาที่ไหลกลับแล้วมีปัญหาเนี่ยมันเกิดอาการคั่งของหลอดเลือดบริเวณที่ขาก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ยโรคในกลุ่มหลอดเลือดดำเนี่ยมักจะเป็นโรคที่ถูกละเลยครับแล้วก็หลายๆท่านมีอาการแต่ก็ไม่ทราบว่ามีตัวโรคนี้อยู่ครับก็ทำให้มีอาการเช่นมีขาหนักขาบวมถ้าเป็นมากๆเข้าก็อาจจะเป็นหลอดเลือดดำขอดไปจนถึงเป็นแผลเรื้อรังแล้วก็เกิดอาการอักเสบเรื้อรังทำให้มีผลต่อคุณภาพชีวิตได้ครับ
และอาการของโรคหลอดเลือดดำขอดที่เราสามารถสังเกตได้เพื่อเฝ้าระวังโรคได้แก่ หลอดเลือดดำขอด หลอดเลือดฝอยขึ้นที่ขา ขาบวม ข้อเท้าสีเข้มขึ้น แผลเรื้อรังที่ขา ขาหนัก เมื่อยง่าย ตะคริว
สาเหตุที่เจอได้บ่อยๆ ก็คือว่าในคนไข้ที่มีปัจจัยเสี่ยง ได้แก่คนไข้ที่ยืนนานๆ เพราะว่าเรายืนนานปุ๊บเนี่ยจะทำให้ความดันในหลอดเลือดดำที่ขามันสูงขึ้น ลิ้นก็จะผิดปกติไปครับ คนไข้ที่มีภาวะที่น้ำหนักเกินนะครับหรือมีภาวะอ้วนนะครับ อีกอันนึงที่เจอได้ก็คือในพันธุกรรมนะครับ การศึกษาที่พบว่าในคนไข้ที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับมีหลอดเลือดขอดเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดในโรคของหลอดเลือดขอดได้มากขึ้นนะครับจริงๆ แล้วเนี่ยในโรคนี้เนี่ยนะครับเราสามารถพบแพทย์ได้ตั้งแต่ในระยะที่คนไข้มีอาการน้อยๆ จนถึงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดขอดเล็กๆนะครับก็สามารถมาพบแพทย์ได้เลย เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะสามารถพัฒนาไปเป็นหลอดเลือดขอดใหญ่ๆ แล้วก็เป็นแผลที่ข้อเท้าได้ครับ
และเราควรพบแพทย์เมื่อไหร่ เมื่อมีอาการต่างๆที่ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นมีอาการผิดปกติจากเลือดดำคั่ง มีหลอดเลือดดำขอด ขนาดตั้งแต่ 3 มิลลิเมตร เทียบเท่าความหนาของเหรียญ10 ขาบวม หรือผิวที่ข้อเท้าอักเสบเรื้อรัง มีแผลที่ข้อเท้า อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือน ควรรีบเข้ามาพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัย และวางแนวทางการรักษา
ก็เริ่มต้นก็ซักประวัติตรวจร่างกาย ก็จะมาดูว่าเป็นเส้นเลือดขอดจริงไหม เป็นแผลที่เกิดจากเส้นเลือดขอดไหม การวินิจฉัยหลักคือการอัลตราซาวด์ก็จะดูว่าหลอดเลือดดำที่กลับเนี่ยมันกลับได้ดีไหม มีการอุดตันไหม ก็จะเป็นการวินิจฉัยหลอดเลือดดำบกพร่อง การรักษาก็คงเริ่มต้นจากใส่ถุงน่องตอนกลางวันที่เราที่ต้องห้อยขาเพื่อให้เลือดกลับได้ดีขึ้น ให้เลือดมันไม่ไปคั่งอยู่ 2 ก็คืออาจจะทานยา ช่วยลดอาการทำให้ปวดน้อยลง อาจจะคันน้อยลง หรือว่าบวมน้อยลง 3 ก็เป็นการผ่าตัด เจาะเข้าไปทำแผลเล็กๆ เข้าไปอุดตรงหลอดเลือดที่มันย้อนกลับมา ไม่ว่าจะใช้ความร้อนหรือว่าใช้กาวไปอุด
โรคในกลุ่มหลอดเลือดดำเนี่ยมันเป็นโรคที่มีความเรื้อรังครับแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยกระทบต่อคุณภาพชีวิตครับเช่นบางคนมีแผลเรื้อรังมีอาการปวดตึงน่องเรื้อรังมีหลอดเลือดดำขอดขนาดใหญ่เป็นผลตั้งแต่ภาพลักษณ์ไปจนถึงการใช้ชีวิตครับถึงแม้ว่าเราไม่สามารถทำให้มันกลับมาเป็นปกติได้ทั้งหมดเนี่ยแต่การรักษาและพบแพทย์ตั้งแต่ระยะแรกและรับการรักษาที่ถูกวิธีเนี่ยสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตได้ทำให้ผู้ป่วยกลับไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ครับ
เมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจโรคหลอดเลือดดำขอดแล้วหมั่นสังเกตอาการและร่างกายของตัวเอง พร้อมป้องกันโรคด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยง เช่น การยืนหรือนั่งท่าเดิมนานๆ ดูแลสุขภาพร่างกาย ทั้งการออกกำลังกายและควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เพราะปัญหาโรคหลอดเลือดดำขอดจะหมดไป ถ้ารู้เร็ว รักษาเร็ว หายเร็วแน่นอน